พบกับผู้แข่งขันคนต่อไปครับ ขอเชิญ V3 คชาครับ สวัสดีครับ รูปหล่อตลอดคนนี้ ครับ แต่ว่าจุดอ่อนของคชานะครับคุณครูบอกว่าเป็นคนทำหน้าบึ้ง แล้วก็ชอบขมวดคิ้ว ไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตามก็จะทำได้อยู่หน้าเดียวเท่านั้นเองคือหน้าบึ้งและขมวดคิ้วครูก็เลยเลือกเพลงพูดที่มีเนื้อหาและอารมณ์สนุกมาก มาแก้ไขก็ไม่ทราบว่า ได้รับยาตัวนี้ไปแล้วดีขึ้นไหมครับอาการ
ยาแรงใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยครับดูสิยิ้มแย้มแจ่มใสดีเลยนะครับถ้ายาแรงใช้ได้เราจะไปพิสูจน์กันนะครับไปเตรียมตัวครับคชาครับ เพลงพูดจะช่วยให้คชาหายจากคนเป็นอาการคนหน้าเดียวได้หรือไม่นะครับไปชมกันครับกับเพลงเมียนานาชาติคชา V3 ครับ
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละวันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย แม่ พี่ต๋องครับ
ครับ
วันจันทร์เนี่ย ผมเนี่ยนะ ก็ต้องนั่งเครื่องบินไปหานงครานเมียแขกถึงอินเตอร์เดียเลยเนอะ
โอ้ อันนี้คชามีเมียแขกอยู่บอกครับ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้นายจ๋าเนี่ยเมียแขกเนี่ยชอบกินโรตีแต่ว่าคนอินเดียหรือว่าผู้หญิงอินเดียนี่โดนหมูไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ เอ้า ทำไมครับ
อ้าวเขาอิสลาม
อ๋อ
โดนมือหมูโดนมือมือพอง
มือพองครับ
โดนปากปากพอง
ปากพองครับ
โดนลิ้น
ลิ้นพองครับ
กลืนเลย
เอ้า
เข้าปากแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่ใช่แค่แต่แปลกมีเมียเป็นสาวอินเดียสุดสวยใช้ไหลพอเมียเห็นผมรีบพนมมือไหว้แล้วมอบอุ่นไอให้ผมทั้งวัน
โอ้
แม่
สวยจังเลยนายจ๋า อันนี้แขกพาหุรัตหรือเปล่านายจ๋า โอ้ สวยจริงๆครับ
พี่ต๋อง แล้ววันอังคารเนี่ยนะ ผมเนี่ยก็ต้องสมสารบินไปหาเมียจีนที่ไต้หวันนู้น
โอ้โห แหม ไปสกไกลเลยนี่กระชามีเมียจีนด้วยเหรอครับ โอ้ อ๋อฟงใช่ไหม สูงยาวเข่าดีจังเลยอ่ะ นี่พี่กระชา
ครับ
เวลาทะเลาะกับเขาอ่ะอย่าไปหือกับเขานะ
ทำไมครับพี่
ก็ดูขาเขาสิ ยกขาทีก้านคอขับเลยมึงเอ้ย ดุหน้าดู โอ้เซ็กซี่เหลือเกิน
ถึงแม้ฉันแสนจะเหนื่อย ปวดเมื่อยเพียงไหนไม่หวั่น เขากอดน้องมวยคนสวยของพี่ที่ไต้หวัน พี่อยู่ได้หนึ่งวัน ต่อจากนั้น ไปหาเมียรัง
โอ้ มีเมียฝรั่งเมียแหม่มด้วยเหรอครับ
อ้าวแน่นอนครับผมนี่
โอ้
วันพุธนี่ต้องบินไปหาเมียแหม่ม
คนนี้เปล่า
ใช่ครับไปบินไปที่วอชิงตันเลยนะครับ
โอ้โหไปวอชิงตันเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ อันนี้สงสัยจะเป็นคู่แข่งของน้องทาทา
ทำไมล่ะครับ
อันนี้คงยังไม่ได้ทาใช่ไหมเนี่ย Hello speak ได้ไหม
ได้ครับ
Hello what's your name?
My name is Risa.
Oh, Lisa. Okay, you beautiful. Lisa, you and I go to พัทยา sleep ชายทะเลนอนนิ่งๆ yes สบาย
เฮ้ยพี่ อะไรเนี่ย
ทำไม
เมียผม
ไม่สุภาพตรงไหน
พี่พูดทะลึ่งนะเนี่ย
yes สบาย yes แปลว่าอะไร
แปลว่าใช่ครับ
เอ้าใช่สบาย yes สบายก็ใช่สบายหรือบ้านขยาบ้านกระชา yes ทุรนทุราย
เอา
ถูกแล้ว โอเค good
เมียฉันเป็นชาวผิวขาวยังสาวเลือดไม่ปลั่ง ฉันไป ต้องให้ค้างเคียงข้างอยู่ทั้งราตรี
โอ้ สวีทกันเหลือเกิน นี่ ไปญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ
แน่นอนครับ
โอ้โห
พอวันพฤหัสนี่ผมเนี่ยต้องรีบบินไปหาแม่มิชิโกะ
มิชิโกะ
ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลยเหรออยากจะเห็นแล้วว่ามิชิโกะ ว้าวคนนี้เหรอมิชิโกะ
เฮ้ย เอา
ว้า ไม่ใช่เอาแบบนั้นให้ดิภาษาญี่ปุ่นเขาเหมือนทักทายสวัสดีให้
ก็เห็นเขาบอกให้ผมก็จะเอาอย่าง
ไม่ใช่เอาอกเอาใจ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน มิชิโกะเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยผิวเขียวเหมือนวาซาบิเหลือเกิน ปกติญี่ปุ่นมันต้องขาวนะญี่ปุ่นอะ
เอา ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
ญี่ปุ่นเหรอโอ้ดำปื้อเลย เชื่อ
ได้แฟนแม่ยนต์ก็อุ่นสุขโข อยู่ในเกียวโตเป็นลูกเศรษฐี หลอนอ่อนหวานเหมือนลิ้นจี หล่อนรักหล่อนหลงฉันเต็มที่ฉันนี่รักไม่นาย
ไปไหนแก
จะพาไปที่ต่อไปครับวันศุกร์
ที่ไหน วันศุกร์เหรอ
ผมต้องไปหาเมียพม่า ที่เมืองย่างกุ้งนะ
อ๋อ
เลิศไหม
วันศุกร์เนี่ยต้องบินไปถึงพม่าเลยเหรอ
ใช่ครับเมืองย่างกุ้งนะ
แต่หลังไม่ต้องไปบินถึงพม่าหรอกเสียเงินเสียทอง
ทำไมครับ
ไปแถวร้านซีฟู้ดเมืองทองอีกเยอะแยะเขาย่างกุ้งกันได้เพียบไปหมด
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่
ยังไงอ่ะ
มันคนละย่างกุ้งกันมันเป็นชื่อเมือง
อ๋ อชื่อเมืองเหรออันนี้สาวพม่าโอ้
ดูตาซะดูตา
ผิวพม่าในตาแขก อันนี้สงสัยจะเป็นท่าพม่าแทงกบ ดู โอ้โห โอ้โห
เมียคนที่ห้าเป็นชาวพม่ารามัน เธอสวยเฉิดฉันเป็นมิ่งจอมขวัญดวงใจที่คอยห่วงใยกลัวฉันแห้งตายเพราะเธอน่ารู้ว่าฉันเจ้าชู้ยักษ์ใหญ่กลัวฉันแห้งตายเดี๋ยวเธอเป็นไม้โศกสัน
โอ้ โอ้โห นี่หน้าเขาเหมือนกบเหมือนกันนี่นะ
อิจฉาละสิ
อิจฉาดินี่
อิจฉาละสิ
เต็กกอยังสู้กระชาไม่ได้แล้วเนี่ยเมียเยอะเหลือเกิน
เมียวันต่อมาครับ
วันเสาร์
ผมต้องไปหาเมียยวนที่เวียดนาม
สาวยวนที่เวียดนาม โอ้นี่ ค่อยเหมาะหน่อย สาวยวนต้องผิวขาวแบบนี้ โอ้โห ประธานโทษนี่ ดูหุ่นสาวยวนแล้ว แหนมเนืองนี่ใหญ่กว่ากระชายกันเนี่ยนะ
โอ้ฉันบินมากลัวโดนลูกหลง เห็นหน้านงคอยหายไหวหวั่น เธอเป็นเมียดีที่ฉันต้องการเธอเป็นแม่บ้านที่แสนใจดี
เอาคชา
ครับ
แล้ววันอาทิตย์คชาไปไหนอะไปหาเมียที่ไหนกัน อะไร
เงียบเลยนะพี่วัน
จิ้งจกเหรอ
ไม่ใช่
มีเมียจิ้งจกเหรอ
วันอาทิตย์ ไปไหนไม่ได้
เอาทำไมอะ
ต้องอยู่บ้านเฝ้าอีแก่มัน
ฮะ เฮ้ยแม่ก็ให้มันเฝ้าบ้านแล้วก็ออกไปเที่ยวสิ
ไม่ได้
แล้วทำยังไงอะ
ผมจะเอาตังค์ไหนเราไม่จะตังค์อีแก่
อ๋ออีแก่รวย เฮ้ยใครมาวะใครมา โอ้โห เอาเขาแล้วทำไงอะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลมเมียลมเมียลม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย อย่าใจเย็นๆเราทำยังไง สะบัดให้หลุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเข้ามานะเว้ย
วันอาทิตย์ต้องติดแงกอยู่บ้านไม่งั้นเมียฉันพานไม่จ่ายมันนี่หมดทางไปหาเมียนานาชาติสิเมียไทยคนนี้เธอเป็นเศรษฐีพันล้านเอ้ยละนอ
คชา V3 ครับ
อ้าว นี่ไม่เอาแล้วเหรอ โอ้โหสะบัดสะบัด ฮ่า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 ในที่สุดเป็นไงคชาพี่หล่อกว่าไปเถอะไปกินกบข้างในดีกว่าหนู โอ้โหหน้าเป็นกบเลย
ขอเสียงปรบมือให้คุณต๋องชวนชื่นด้วยครับขอบคุณมากครับ เชิญคุณปังครับ
อ้าวสวัสดีกันอีกทีครับคชาครับ แหม น่าอิจฉานะครับมีเมียเยอะขนาดนี้น่าอิจฉา
เอาสักคนไหมครับ
โอ้ก็ <laughs> เอาคนสุดท้ายแล้วกันครับจะให้เลือก แหมตอนแรก ก็น่าอิจฉานะครับเมียนานาชาติแต่พี่ดูไปดูมาไม่ใช่เมียนะครับเป็น เพื่อนนานาชาตินะครับเป็นเพื่อนนานาชาติมากกว่าคนสุดท้ายนี่แหละภรรยานะครับเป็นโชว์ที่สนุกดีมากนะครับ เลยทำให้มองข้ามเสียงร้องไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับค่อนข้างร้องยากเพราะว่าวิธีการเอื้อนเป็นแบบลูกทุ่งนะครับลูกทุ่ง ต้องเรียกว่าโบราณพอสมควรเลยเพลงนี้ ก็เนื่องจากโชว์สนุกนะครับก็เลยทำให้มองข้ามไปได้แต่ว่าถ้าถามว่าจะให้คะแนนเรื่องความการร้องเนี่ยสงสัยคงเหนื่อยนะครับผมแต่พี่ชอบมากเลยอะ ภรรยาญี่ปุ่นใช่ไหมมิชิโกะใช่ไหม พี่ว่าเปลี่ยนเป็นมิยาบิดีกว่านะครับ ขอให้โชคดีนะครับคชาโชคดีครับ
คุณไก่ครับ
ครับคชาครับ พี่เพิ่งรู้รสนิยมคชาเป็นอย่างนี้นี่ แม่ จริงๆเพลงนี้ตอนที่ได้เห็นชื่อเพลงนี้แล้วก็คชาเป็นคนร้องนี่พี่นึกว่าโอ้โหตายแน่ๆแล้วเพลงนี้เด็กป่วยของเรานะครับ แต่พอร้องออกมาเกินคาดนะพี่ถือว่าร้องเพลงลูกทุ่งออกมาใช้ได้ทีเดียวนะถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันยังไม่ใช่ลูกทุ่งแท้ๆแต่ว่ามันมีความยากอยู่เยอะทั้งทำนองที่ไหลไปเรื่อยๆทั้ง7เมียเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงพี่ถือว่าเราอินดีดีมาจนถึงเวทีนี้เสร็จยังไม่หลุด character ดีมากนะครับอาจจะมีจุดหนึ่งตรงที่ว่า เวลาที่เราย้ำเข้าช่วงของแต่ละช่วงการส่งออกเนี่ยพูดถึงเมียฝรั่งพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะเน้นหนักกว่านี้เพื่อจะตัดบทอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของโชว์บางทีมันอาจจะมีเรื่องระยะเวลาที่มันดูหนืดๆด้วยธรรมชาติของโชว์ลักษณะเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้ดูมันสะดุดไปบ้างแต่ก็ถือว่าคชาทำได้ดีเกินคาดทีเดียวครับโชคดีครับ
ครับ
ทาทาครับ
คชาครับ ขอบคุณนะครับที่ยิ้มให้พี่สักที
ครับ
น่ารักอ่ะ พี่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะ พี่ว่าคชาเนี่ย ต้องได้เป็น1 ใน 3ที่ชนะ AF Season 8พี่ว่าพี่แทงหวยพี่ถูกแน่นอนอ่ะจริงๆพี่มั่นใจแน่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมียวันอาทิตย์เนี่ยพี่อยากเป็นมาก <laughs> แต่เสียดายอ่ะ I'm taken เพลินว่า ไม่ทันละฉะนั้นพี่ให้ ยูกิก็เป็นมาแล้วกัน <laughs> แค่นี้ค่ะแต่ว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่สนุกมากจริงๆต้องขอบคุณเมียทั้ง7ของคชาด้วยที่มา เนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ต๋องด้วยนะคะไม่งั้นโชว์นี้คงไม่สมบูรณ์แบบเนาะขอบคุณมากๆเมียหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าน่ากลัวทุกคนเลย <laughs> ดูแล้วพี่นาฏยังไงไม่รู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คชา V3 ครับ แล้ว